มาดูวันนี้ว่าน้องซีกินไอติมอร่อยไหม ไปดูกันค่ะ ซีครับ
แม่เอารสมะม่วงไหมฮะ เอารสมะม่วงไหมวันนั้นไม่หรอก
ซีมัมมัม
เอาช็อกโกแลตดีกว่า
ตอนนี้ซีมากินไอศครีมที่ซิสเลอร์โอ้โทษทีค่ะ Swensen's นะคะ นี่แล้วก็รสชาติที่น้องซีชอบคืออะไรนะคะ ช็อกโกแลต วานิลาเราจะไม่กินเลยใช่ไหมลูก แล้วก็ที่นี่ก็จะมีอะไรนะ ที่ระบายสี ใช่ไหมครับ ตัวอะไรบ้าง ไอติม ไอติม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่วันหน้านะคะ วันนี้ซีขอไปกินช็อกโกแลตอร่อยๆก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายพี่ๆเร็ว บาย บาย
ออกเสียง
บาย ซียิ้มใหม่อีกทีสิคะ มาสิครับ